ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนอบน้อมแด่พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ ขอนอบน้อมแด่พระอริยสงฆ์ ด้วยเสียงเกล้า ขอนับถือบูชาพ่อแม่ครูบาอาจารย์มีพระอุปัชฌายะเป็นต้น ขอแสดงความอนุโมทนากับท่านสาธุชน ที่ได้ตั้งใจทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ด้วยศรัทธาและปัญญาของตน ด้วยการได้ถวายจตุปัจจัยสี่ ได้ถวายปัจจัยสี่มีอาหารบ้าง มี ข้าวน้ำ ที่อยู่อาศัยยารักษาโรค เครื่องนุ่งห่ม อนุโมทนากับทุกๆเจตนา อนุโมทนา กับทุกๆความตั้งใจ ของการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ตามความถนัดของตน อนุโมทนาสาธุ วันนี้ก็หมดเสียงแล้ว <coughs> เพิ่งจะ เทศสอนนาคเสร็จ เดี๋ยวยังมีอีกสองที่ แล้วแต่ละที่ก็ไกลๆกัน นะวันนี้ก็ วันนี้ก็ทั้งหมด สาม สามนาคแล้ว นะตอนเช้าเจ็ดโมงหนึ่งนาค นะตอนสายก็ไป ปล่อยปูปล่อยหอยนะที่หาดทรายดำ อำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดซึ่งหาดทรายดำนโยมมี มีประมาณสักห้าหกที่นะในโลกนี้นะ ท่านผอ.ป่าชายเลนจังหวัดตราดก็มารับไป เสร็จแล้ว นะก็มีเทศสอนนาคอีกนิดนึงอยู่ไกลๆตรงนู้น นะ เขตรอยต่อจันทบุรีกับตราด นะแล้วก็มาอีกวัดหนึ่งอีกที่หนึ่ง อยู่ห่างกันไกลพอสมควรแล้วเมื่อสักครู่นี้ก็ อีกที่หนึ่งตรงนี้ ยังเหลืออีกสองที่นะก็ <laughs> หมดเสียงแล้ว เดี๋ยวมาพบกับญาติโยมตามเวลาสองทุ่มตรงของเราสักพักหนึ่ง นะในการพบกันแต่ละวันก็เพื่อเป็นการ จะได้มาตรวจสอบมาทบทวน ว่าวันนี้ไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญาของเรา ถือว่ายังสมบูรณ์ดีไหมบกพร่องไหม ความเห็น ทิฏฐิ นะความเข้าใจ ในหลักการหลักธรรมของพระพุทธเจ้ายังมั่นคงดีหรือเปล่า ก็เอาบุญมาฝากนะโยมนะวันนี้ไปสร้างบุญกุศลอะไร ทุกคำที่พูดออกไปทุกครั้งที่บรรยาย ก็ต้องตั้งสติ ต้องตั้งสติเพื่อไม่ให้ผิดคำ ไม่ผิดพลาด ตามหลักตามธรรมของพระพุทธเจ้า นะและเมื่อกำลังพูดไป เราก็ต้องเป็นผู้ที่ ต้องไม่ละอายต้องเป็นผู้ที่ ไม่ละอายใจ ต่อตนเอง เมื่อสอนเขาอย่างใดเราก็กำลังประพฤติ ดีอย่างนั้น แต่ถ้าจะยังไม่ถึงซึ่งความสำเร็จปานใด ก็กำลังชื่อว่าเป็นผู้กำลังกระทำอยู่ จะทำได้มากได้น้อยก็ถือว่ากำลังกระทำอยู่ นะก็ชื่อว่าเป็นผู้กำลัง มีชีวิตที่เอนไปสู่พระนิพพาน ก็พยายามบอกกับตัวเองอย่างนั้นนะ ว่าถ้าจะพูดธรรมะอะไรให้ใครฟังก็ต้องถามใจตัวเองว่ากำลังทำอยู่ไหม ถ้ากำลังทำอยู่ ก็ขอให้ปลื้มใจ ถ้าไม่ได้ทำ ก็ให้ละอายแก่ใจ นะว่าอย่า สอนแต่คนอื่นจนลืมสอนตัวเอง ก็พยายามบอกตัวเองแบบนี้ <coughs> บ่อยๆซ้ำๆวันนี้ยังไงบ้างโยมนะแต่ละบ้าน วันนี้เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ ของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ในฐานะของการที่เราอยู่ภายใต้พระบรมโพธิสมภาร การที่จะต้องให้ความสำคัญ แก่สถาบันพระมหากษัตริย์ ที่ได้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนายาวนานเสมอมา ประเทศเราอยู่กันได้อย่างผาสุกก็เนื่องด้วย มีพุทธศาสนา ที่เป็นหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างถ่องแท้ และคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็เป็นเหตุให้เราอยู่กันได้อย่าง ไม่ขัดแย้งกันจนถึงขนาดกับเหมือนบางที่บางโซนของโลก ที่หลายร้อยปีเขาก็ยังทะเลาะกันอยู่ แต่พระพุทธศาสนา ถือว่าเป็นศาสนาที่ สันติ แม้นเราจะอยู่เหมือนกับ ดูเหมือนกับเชิงสถิติว่า คนพุทธรับศีลห้ากันทุกวันแต่ทำไมอาชญากร ทั้งอาชญากรรมนาข่าวคนฆ่ากันทะเลาะกันอะไรกันก็ มีอันดับต้นๆของโลก นะซึ่งอาตมาก็เชื่อว่า อารมณ์ของคนเนี่ยบางทีมันก็ไม่ใช่ว่าจะละง่ายในเรื่องของโทสะ แต่ถามว่าในขณะที่ คนกำลังทะเลาะกันเนี่ย คนกำลังเบียดเบียนกันเขารู้ไหมว่าอันนั้นเป็นบาปเป็นเวร เขาก็คงรู้แหละเพราะพื้นฐานของพุทธศาสนาสอนไว้แบบนั้น แล้วอยู่ในประเทศที่เป็นเมืองพุทธ เขาก็ย่อมรู้ดีว่าอันนั้นน่ะ เป็นบาปเป็นเวรเป็นกรรม แต่เมื่อรู้แล้วและยังขืนทำสู้กับใจตัวเองไม่ได้แต่ก็รู้แล้ว เพราะหลักการของพุทธศาสนาได้สอนไว้แล้วและเขาขืนไปทำขืนไปสร้างกรรมขืนไปทำบาป มันก็ เป็นการทำบาป แต่ทั้งทั้งที่รู้ แต่ถ้าหากไม่มีหลักการของพุทธศาสนา นะเป็นหลักความเชื่อที่บอกว่าฆ่าเถอะไม่เป็นไร เบียดเบียนเถอะทำร้ายกันเถอะไม่เป็นไร และลงมือทำไป ก็เกิดการฆ่าเกิดการเบียดเบียนเหมือนกัน แต่ทำไป เพราะคิดว่านั่นคือสิ่งที่ถูก แต่ในประเทศของเราบางทีมีข่าวร้ายๆมั่งอะไรมั่ง ก็ก็เชื่อว่าคนที่ทำไปเราก็ก็คิดว่าเขาก็คงรู้แหละว่ามันบาปมันกรรมมันเวรแต่เขาสู้ใจตัวเองไม่ได้ เขาก็เลยทำบาปทำกรรมไป นี่เรียกว่าทำบาปแต่ก็ยังอยู่ในหลักการคือรู้แต่สู้ใจตัวเองไม่ได้ ก็เป็นบาป บาปแน่นอนไม่พ้นจากบาปไปได้เพราะ ไปเบียดเบียนผู้อื่นเขาแต่เบียดเบียนทั้งๆที่รู้ แล้วโอกาสที่จะทำซ้ำในครั้งต่อไปก็เชื่อว่าถ้าคนมีพื้นฐานความรู้และถ้าวันหนึ่งเขาเข้มแข็งพอ เขาก็อาจจะกลับมาปรับตัวเองได้ เป็นคนดี เพราะเขามีพื้นฐานรู้อยู่แล้วนี่คือรากฐานของพุทธศาสนา แต่ถ้าหากว่า ไม่รู้ บางลัทธิสอนคน ว่าฆ่าคนเป็นบุญ แล้วคนก็ฆ่าไป ด้วยการเข้าใจว่าเป็นบุญโอกาสที่จะหยุดก็คงไม่มีเพราะเข้าใจไปแล้วว่าฆ่าแล้วเป็นบุญ ทะเลาะกันเบียดเบียนแล้วเป็นบุญ อย่างนี้นะ งั้นถ้าจะบอกว่าประเทศของเราเป็นเมืองพุทธแต่ทำไมยังมีเบียดเบียนกันทะเลาะกันแข่งแย่งชิงดีฆ่ากันนู่นนี่นั่น ก็เขาก็คงรู้แหละว่าเป็นบาปเพราะพื้นฐานของพุทธเขาเรียนมาตั้งแต่เด็ก แต่ทำเพราะสู้กับใจตัวเองไม่ได้มันคนก็คนละกรณีกันนะ คนละกรณีกัน คนที่ทำเพราะไม่รู้แล้วก็ทำบาปไปอันนี้ไม่รู้เนี่ยก็ยิ่งหลงเข้าไปแล้วก็ทำบาปทำกรรมซ้ำได้ง่ายกว่า ถ้าจะบาปก็บาปมากกว่าเยอะ แต่ส่วนคนที่รู้แล้วทำไปก็บาปแน่นอนแหละแต่โอกาสที่จะกลับตัวกลับใจและไม่ทำซ้ำก็ยังมี มีมากกว่าที่จะไม่ทำซ้ำเพราะเขารู้แล้ว พูดไปแล้วก็จะงงๆแต่โยมก็คงเข้าใจแหละใช่ไหม <coughs> งั้นคนที่ทำบาปทั้งๆที่รู้ มันเหมือนกับ เหมือนกับคนที่หลงป่าหลงป่าแล้วก็เดินตุปัดตุเป๋มากระเซาะกระเซิงมาสองคน คนหนึ่งรู้ว่าบาป บุญส่วนอีกคนหนึ่งไม่รู้บาปบุญ โยมคิดว่าคนที่รู้บาปแล้วทำบาปเขาบาปไหมบาปเยอะไหม ส่วนคนที่ไม่รู้ว่าเป็นบาปแล้วทำ ส่วนใหญ่ก็จะตอบว่าคนที่รู้ว่าเป็นบาปแล้วยังไปขืนทำนั่นแหละอันนั้นนะบาปเยอะ นะคนที่ไม่รู้แล้วก็ไปทำบาปน้อยกว่า ลองเปรียบเทียบด้วยเรื่องนี้ว่า ถ้าคนสองคนหลงป่า แล้วก็พ้นจากป่าออกมาได้ มาพบกับกระท่อมที่อยู่ชายเขาชายป่า แล้วกระท่อมนั้นนะเจ้าของบ้านไปไหนกันก็ไม่รู้ นะแล้วก็มีอาหารวางอยู่บนบ้านเนี่ยหอมกรุ่นกำลังร้อนๆออกจากเตาสมมุติว่าเจ้าของบ้านไปไหนก็ไม่รู้ นะแต่ของนี้มีเจ้าของไหม ของนี้มีเจ้าของใช่ไหมโยมใช่นะมีเจ้าของ แล้วเมื่อคนพ้นออกมาจากป่า คนที่หนึ่ง รู้บาปรู้บุญรู้คุณรู้โทษ แต่ก็ขืนทำบาปด้วยการขโมยข้าวเขากิน ก่อนจะกินก็มองซ้ายมองขวา โอ้เจ้าของไปไหนไม่รู้ เสร็จเราอย่างนี้กินเลย นะเสร็จเรา นะเราจำเป็นต้องกินละขอโทษนะครับคนในบ้านขอโทษด้วยนะครับใครเป็นเจ้าของผมก็ไม่ทราบนะขอโทษด้วยนะขอโทษนะครับขอโทษขอโทษมีโอกาสจะมาใช้หนี้ให้นะแต่วันนี้ผมหิวจริงๆผมจำเป็นต้องกินจริงๆขอขโมยก่อนนะถ้าขอแล้วคุณไม่ให้ขึ้นมา ผมก็ต้องขอขโมยกินก่อนนะแล้วก็ขโมยกินเลยแล้วจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วครับก็ พูดไปแล้วก็ทำไปด้วยจิตแบบนี้ ก็บาปเลยโยมไม่พ้นจากบาปเพราะว่า ทำบาปด้วยการขโมยใช่ไหม ไม่พ้นจากบาปไปได้ นะเพราะสร้างบาปจากการขโมย แต่โอกาสที่เขาจะกลับมาทำความดีมีไหม มีเพราะเขามีพื้นฐานของพุทธศาสนาคือรู้อยู่แล้วว่าไม่ควร ส่วนอีกคนหนึ่ง อีกคนหนึ่งไม่รู้เลยว่าบาปว่ากรรม แล้วก็ตัดสินใจขโมยเลย ของใครก็ไม่รู้ฉันจะกินสักอย่าง กินไปจนหมดเสร็จสรรพเรียบร้อย <coughs> กินไปจนหมดเสร็จสรรพเรียบร้อยเออดีเนาะ ไม่ต้องทำมาหากินขโมยเขากินก็ได้นี่นะ เออเราทำแบบนี้ตลอดไปดีกว่า แล้วก็ขโมยเขากินแบบนี้ตลอดไป เห็นไหมคนที่ไม่มีพื้นฐานทางธรรมะไม่มีพื้นฐานทางธรรมะเนี่ยก็จะมีโอกาสทำซ้ำและจิตใจหยาบคายกว่ากันเยอะ ส่วนคนที่รู้ว่าเป็นบาปแต่ ก็ทำบาปจิตใจก็ยังรู้ว่าไม่ควรนะแต่มันสู้กับใจตัวเองไม่ได้มันมีเหตุผลในการกระทำแต่มันก็ไม่พ้นบาปนะไม่พ้นบาปแต่จิตใจมันไม่ได้หยาบคายมากเท่ากับคนที่ไม่รู้ นะแล้วก็โอกาสที่จะทำซ้ำมันก็มีน้อยครั้งกว่า นะ อ่ะวันนี้นะ ขอให้ญาติโยมได้ตั้งเจตนาให้เป็นกุศล น้อมถวายพระพรชัย แด่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นเอกอัครศาสนูปถัมภก ย่อยกพระพุทธศาสนา เป็นสันตติต่อมาจากพระราชบิดา คือพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ที่ทรงอุปถัมภ์ค้ำชูพุทธศาสนาด้วยดีเสมอต้นเสมอปลายไม่ให้ขาดช่วง มาจากรัชกาลที่แปดรัชกาลที่เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งและย้อนไปในสมัยกรุงธนบุรีอยุธยา เราอยู่ภายใต้พระบรมโพธิสมภาร ของสถาบันพระมหากษัตริย์ ก็ขอให้ ได้ตั้งจิตให้เป็นบุญเป็นกุศล อยู่ในผืนแผ่นดินเดียวกันอย่างรักกัน เมตตากัน ธงสามสี ไม่ใช่เพียงแค่เอาสีมาทาให้เป็นสามสี แต่ไตรรงค์ผืนนี้ เบื้องหลังยังมีเรื่องราวอีกมากมาย ทั้งความทุกข์ทั้งความ ลำบากของ บรรพชนหล่อรวมปะปนชีวิตลูกหลานไว้ กว่าจะเป็นผืน แผ่นดินไทย ต้อง เจ็บต้องป่วยต้องตาย สักเท่าใดเราไม่รู้ได้เลย นั่นก็ขอให้เราได้ถวายพระพรชัย พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบขอพระองค์ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน สถิตเป็นมิ่งเกล้าของชาวไทยสืบสิ้นกาลนาน ขอพระองค์ทรงมีพระพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ ดูแลประเทศชาติ แม้เราจะไม่เห็นพระองค์ได้ออก ทำงานอย่างเห็นด้วยตาแต่ก็เชื่อว่าการบริหารจัดการ ยังเป็นไปภายใต้การดูแลของสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่ยังคงขับเคลื่อน โครงการในพระราชดำริของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าที่มีมากมายหลายพันโครงการ ยังเป็นไปได้ด้วยดี นะก็ขออนุโมทนาบุญ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธ ภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก อาการิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพ วินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณัสสัทโทปาปะคะโหตุสุปินังอกันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณัสสัทโทปาปักขโหตุสุปินังอกันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณัสสัทโทปาปักขโหตุสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวราหุนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยอาพยาปชาหุนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาหุนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกข์ขอให้ท่านได้สุขท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นชราพุชา ที่เกิดเป็นอัณฑชา ที่เกิดเป็นสังเสทชา ที่เกิดเป็นโอปปาติกา จงมารับกุศลผลบุญให้ท่วนทั่วทุกตัวสัตว์เถิด สาธุสาธุสาธุ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทั้งปวง สทาโสถีภวันตุเต ขอความสุขสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ทุกท่านทุกเมื่อเทอญ วันนี้นะก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวยังมี ภารกิจต่ออีกหน่อยนะเสียงหมดแล้วนะ อยากพักจังเลยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะยังพอไปไหวไปได้เรื่อยๆ ก็ทำกิจหน้าที่ของเราไป นะเมื่อกี้ นะโยมที่นิมนต์เทศสอนนาค นะโยมก็ ยื่นปัจจัยซองมาให้ก็บอกนะรับมาบอกเอาเป็นของพระแล้วนะเป็นของพระแล้วก็ ร่วมทำบุญกับโยมด้วยเนาะเอาไป ซื้อข้าวซื้อน้ำซื้ออะไรพอที่จะเป็นการ บำรุงพระสงฆ์ ในวัดหรือว่าเลี้ยงคนที่มาในงานก็ นะ ขอมอบให้เอาไปช่วย ช่วยงานถือว่าช่วยงานนะอนุโมทนาบุญ กับทุกๆบุญที่ทำด้วยกันในแต่ละวัน เชื่อว่าทุกคนทุกท่านก็ทำบุญ ทุกวันเช่นเดียวกันเพราะเรารู้ว่าชีวิตเราไม่รู้จะมีโอกาสได้ทำบุญอีกสักกี่วันก็ไม่รู้มีโอกาสต้องรีบทำเดี๋ยวจะไม่มีโอกาสได้ทำ ขอเจริญพร